แหมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องความมหัศจรรย์ค่ะที่เกิดขึ้นทุกมุมโลกนะคะอาจารย์ขาไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีปลาแปลกๆขนาดนี้นะคะแมวอ้วนขนาดนี้เนี่ย
อืม อืม บันทึกไว้ด้วยความว่องไวของบรรดาช่างภาพ
ค่ะ อืม
ที่เรียกได้ว่ามีทั้งมีชื่อเสียงและอาจจะเป็นช่างภาพอิสระเหล่านี้นะครับ
ใช่ค่ะแปลกนะคะขนาดนี้เชื่อไม่เชื่อเนี่ยเข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะกับ the stupid station dot com นั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานีแห่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะครับ
ค่ะ อืมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสถานีนะคะที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะนั่นก็คือรายการ
คือ
Like สาระของเรานั่นเอง
เอาอันนี้แน่นอนเลยนะครับสถานีดีไซน์ของเรานั่นเองนะฮะ
ค่ะสามารถติดตามชมกันได้เนี่ยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะช่วงเวลาดีๆเนี่ย สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ช่อง At Design Channel แห่งนี้เจอกับโอปอและอาจารย์แปงได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แน่นอนค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้นะครับสุขหรรษามาถึงอีกแล้วนะฮะจะมีเรื่องราวเบาสมองนะครับเป็นเกร็ดความรู้แปลกๆเอามาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ
เย้ ค่ะ อืม
คอยติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรบางเรื่องเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยรู้ไปเนี่ย
ว้าว ตกกระจายเลย
ตกกระจายเลยตกกระจายตื่นเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะแต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวไปลากันก่อนนะคะในวันพรุ่งนี้พบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ